เนี่ย เมายับ ไอ้เค้กกลับ
เฮ้ยกูไม่กลับ
โอเค โอเค มันจะ
เนี่ย ให้กลับไม่ยอมกลับ แล้วตอนเมานะ ตอนดื่มเมื่อกี้ พูดแต่ชื่ออะไรไม่รู้สิวสิวสิวก็นึกว่าหิวขนมจีบ เราก็เลยเอาโทรศัพท์มันอะโทรให้มาหาเนี่ย
อ๋อขอบใจมากนะอาจ ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือเราคุยกับเค้กเอง เค้ก เค้ก
กูบอกว่ากูไม่กลับไง
เค้กนี่อิวเอง เรียกหาอิวไม่ใช่หรอ มองก่อนเร็ว ทำไมทำหน้างั้นน่ะ กลับบ้านกันนะ อิวมารับแล้วไง
ไม่กลับ
เค้กจะไม่กลับเค้กจะนอนนี่งั้นเหรอ งั้นอิวจะได้ทิ้งเค้กไว้เนี่ยแล้วกลับบ้านเองแล้วกันนะ
ก็ทิ้งดิ ปกติอิวก็ทิ้งเค้กอยู่แล้วนี่
มาวะ
พูดอะไรของเค้กเนี่ยไปเร็วกลับบ้านกันก่อนค่อยไปคุยกันที่ห้อง นะ เค้กรู้ไหม อิวอาบน้ำเตรียมจะนอนอยู่บนเตียงแล้วด้วย ต้องลุกมาแต่งตัวมาหาเค้กเนี่ยมันใช่เรื่องหรือเปล่า เค้ก ถ้าไม่ลุกอิวจะโกรธจริงๆแล้วนะ
ไม่อยากกลับ กลับไปก็อยู่คนเดียว
ดราม่าด้วยซ้ำ
ไปกลับไปคุยกันที่ห้องนะเดี๋ยววันนี้อิวค้างด้วย
จริงนะ
จริงสิไปแล้ว เฮ้ยค่อยๆลุกเค้กเดี๋ยวหน้ามืดนะ
ไป กลับ
อ้า ตัวหนักมาก
เดี๋ยวอ่ะช่วยเดี๋ยวช่วย
เอ้ยตัวหนักจังเค้กอ๋อ อันนี้ของเค้กเนาะ
อ๋อใช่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 
ไม่เอาอย่ามาจับกูยัดกูจะ
โอเคป่ะ อาจจะลืม
กอดอิว
โอ้พอป่ะ
กันด้วยโอเค แต่กูแค่ประคองก็ได้ พี่ครับ
โต๊ะเรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมกลับมาจ่ายนะครับ
มา